เรียนเชิญครับ
ฮัลโหล ได้ยินนะครับ อ่ะก็ ในฐานะที่ครูเป็นรุ่นพี่พวกเรานะครับ ก็ ครูรุ่น 153 น้องเล็กรุ่น 158 นะก็สิ่งที่ครูรู้สึกนะครับกับรุ่นนี้ก็คือครูรู้สึกดีใจนะที่ได้สอนมานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเจอกันในออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะ onsite เราอาจจะเจอกันแค่แบบไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อรุ่นนี้นะสำหรับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องของการทำงานโรงเรียนออนไลน์ หรือทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่ทั้งการเรียนหรือว่าความประพฤติการ ประพฤติตัวต่างๆนะครับ คราวนี้เนี่ย ก็หลังจากนี้ไปอะครับ หลังจากที่นักเรียนจบจากรั้วม่วงทองไปแล้วเนี่ย ชีวิตของนักเรียนเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นมาอีก step หนึ่งนะ การจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งสุดท้าย มันจะมี stage ต่อไปรอนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้นักเรียนประสบความสำเร็จในการจบม.6 วันข้างหน้านักเรียนต้องประสบความสำเร็จในการจบปริญญา แล้วก็ จบปริญญาเสร็จนักเรียนก็ต้องทำงาน ดังนั้นเนี่ยยิ่งโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนักเรียนก็จะยิ่งเจอกับชีวิตของจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนเนี่ยเก็บประสบการณ์ที่ดีๆ ความทรงจำที่ดีๆในรั้วม่วงทองกับเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็จดจำไปเพราะว่ามันไม่สามารถย้อนกลับมาได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าครูอาจจะ เสียดายนิดนึงที่พวกเราไม่ได้มาเรียน onsite กันกลายเป็นออนไลน์ส่วนใหญ่ มันเลยจะแบบ ไม่ได้แบบใช้เวลาร่วมกันมากนักนะครับ ก็ อยากฝากไว้ว่า ขอให้นักเรียนเป็นนักเรียนเป็นคนดีแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งจบออกไปก็ขอให้แบบเป็น คนดีของสังคมนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูออฟด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับก็คงเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากหัวหน้าระดับของรุ่นเรานะครับผมขอเชิญคุณครูเล็กพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายให้กับรุ่น 169 สักหน่อยครับ
โอเคครับ ขออนุญาตวางนะครับ รู้สึกนั่งแล้วมันไม่ค่อยถนัดนะครับ นะครับวันนี้ก็ เมื่อไหร่จะเงียบอะครับ คำนี้ครูคงไม่ได้พูดกับใครแล้วครับ วันนี้อาจจะพูดกับเราใช่ไหมครับเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับ วันนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ครูจะพูดวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณตลอด3ปีที่ผ่านมานะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านนะครับแล้วก็คุณครูทุกท่านที่ ได้อบรมดูแลพวกเรามานะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะตอนครูอยู่ในพิธีนี้นะครับเรียน ครูจำไม่ได้ว่าอาจารย์ท่านใดนะครับเป็นคนพูด แต่เขาบอกว่าวันที่เราก้าวเข้ามาครับในหอธรรมเนี่ยครับเมื่อกี้ เราคือศิษย์ปัจจุบัน แต่หลังจากวันนี้เราเดินออกจากหอธรรมครับ เราจะกลายเป็นศิษย์เก่าของกรุงเทพคริสเตียน ครูจำได้นะครับเรียนวันแรกครับ ที่ครูมายืนตรงนี้ครับ เป็นวันที่อะไรนักเรียนรู้ไหมครับ31 มีนา 2562 ปฐมนิเทศม.4 ไม่รู้ด้วยเหตุบังเอิญหรือความตั้งใจอะไรครับ กิจกรรมของพวกเราทุกกิจกรรมก็จะสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2565 เช่นกัน แล้วครูก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุบังเอิญหรือตั้งใจครับ วันที่นักเรียนก้าวเข้ามาโรงเรียนนี้เป็นวันแรก เป็นวันที่ครูอยู่ม.6 และจบจากโรงเรียนนี้ไป ครูเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างครับที่เราอยู่ร่วมกันมา3 ปี มันผ่าน ทั้งความสุข ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งรอยยิ้ม บางคนมีคราบน้ำตา ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ จบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วนะ สิ่งที่เราสอนกันมาตลอดนะครับนักเรียน สิ่งที่ปลูกฝังมาตลอดก็คือ นักเรียนอย่าลืมคนแรกที่เรียนต้องคิดถึงคือคุณพ่อคุณแม่ วันใดที่เรียนเหนื่อยนะครับ วันใดที่เรียนท้อการเรียนมหาลัยครับบางครั้งเรียนจะท้อใช่ไหมครับ แต่ถ้านักเรียนนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ครับนั่นคือกำลังใจที่สำคัญ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนไม่เคยหนีพวกเราไปไหนหรอกครับต่อให้วันนี้พวกเราจบไป กรุงเทพคริสเตียนก็ยังอยู่ณที่แห่งนี้ วันไหนนักเรียนคิดถึงนักเรียนก็มาได้เสมอ นะครับ ที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนักเรียน ที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมีงานวันนี้ให้ได้กับพวกเราอะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่รุนแรง แต่ครูก็เชื่อว่า ครูทุกฝ่ายผู้บริหาร คณะกรรมการคุณครูที่ปรึกษา เราตั้งใจทำพิธีเนี้ย ให้กับพวกเราจริงๆเพราะมันเป็นพิธีที่มีเกียรติแล้วก็คุณค่า สุดท้ายนะครับเรียนครับ ครูก็ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเรียน ดังนั้น สิ่งสุดท้ายที่ครูพยายาม หามาตลอดว่าการที่คนคนหนึ่งนะครับ เขาจะรักกันนะครับเรียน มันรักกันเพราะอะไรนะครับ ก็อยากจะ มอบเพลงนี้แทนความรู้สึกของครูให้กับพวกเราทุกคนนะครับ เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธออยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมาย ไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาไม่เคยมีค่าเหตุผลใดๆแต่ตัวฉันเพียงรู้ ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงเธอ อาจจะฟัง ไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำ ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเธอสิ่งดีงาม ก็ขอบคุณนะครับ 3 ปีที่ผ่านมานะครับเรียน เราผ่านอะไรกันมาเยอะ เราผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกัน สิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะทำให้นะครับเรียนก็ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะภูมิใจนะครับ แล้วครูก็เชื่อว่า 12 ปีที่อยู่แห่งนี้มาครับ มันน่าจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับเรียน ทำให้ได้เรียนรักสถาบันแห่งนี้ เหมือนกับครูที่รักสถาบันแห่งนี้เหมือนกับนักเรียนนะครับ อาจจะฟังดูไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำ ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเธอสิ่งดีงาม ขอบคุณนะครับ ไว้มีโอกาสเรามาเจอกันใหม่นะครับนักเรียน
ครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูเล็กด้วยนะครับผมแล้วก็คุณครูอาร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ